ผมไม่รู้ว่าคำว่าแฟนคลับนั้นเนี่ยทุกคนมองมันยังไง คือเล่นไม่ดีต้องด่า เล่นไม่ดีต้อง inbox หาโค้ชแล้วตอนที่เราด่าไปแล้วเนี่ยปัญหาภายในเกิดอะไรบ้าง คุณช่วยแก้ไขอะไรบ้าง
สวัสดีครับผมสวัสดีแฟนๆ Online Station และผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมวันนี้ทุกคนกำลังอยู่ในรายการ Ultimate Talk นั่นเองครับผมโอเค รายการน้องใหม่ของช่อง Online Station นะครับผมที่จะสัมภาษณ์บุคคลในวงการเกมทุกแขนงเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนักกีฬา e-sport คนทำทีม e-sport คนจัดทัวร์ e-sport นะครับผมหรือว่าสตรีมเมอร์หรือไม่ก็คนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับวงการเกมทั้งหมดเลยนะครับผมผ่านประเด็นร้อนที่ทุกคนอยากรู้ในขณะนั้นนะครับผมด้วยคำถามที่ถามตรงๆและคำตอบที่ตอบตรงๆ Uncensor Uncut ในทุกประเด็นนะครับผมกับผมครับผมไปธนวัฒน์อาสวกุลกำเนิดพิธีกรน้องใหม่ของช่อง Online Station นั่นเองฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมและในวันนี้ทุกท่านก็อยู่กับคนนี้เลยครับผม
ก็สวัสดีครับผมชื่อวูนะครับ ก็ชยุทธฉางทองคำครับ CEO ของ FS Thailand แล้วก็เป็น Lead of eSport ของ MiTH ครับ แล้วก็เป็นนักพากย์ ผมเริ่มจากการเป็นนักแข่งมาก่อนนี่แหละครับ แล้วก็ มีโอกาสโชคดีได้เป็นตัวแทนประเทศไทยครับในปี 2004 ก็แข่งขันมาเรื่อยๆแหละครับ แต่ว่ามาได้รับโอกาสคือไปเป็นพิธีกรช่องเกมอยู่ช่องครับ แล้วก็หลังจากนักแข่งปุ๊บเริ่มทำงานเกี่ยวกับเกมก็คือมาเป็นพิธีกร เป็นพิธีกรเสร็จปุ๊บทางช่องนั้นเนี่ยเขาก็มีการจัดการแข่งขันก็เลยให้เราได้ไปพากย์ได้ทำงานเกี่ยวกับพากย์ได้ทำงานเกี่ยวกับเป็นพิธีกรมาตั้งแต่ตอนประมาณ 2006 2007 นู่นแหละครับก็ทำมาเรื่อยๆครับทำมาเรื่อยๆเก็บประสบการณ์มาเรื่อยๆแล้วเราด้วยความที่เราโชคดีคือเราได้ไปต่างประเทศบ่อย เราได้ไปเห็นงานของต่างประเทศเงี้ยเราก็เลยอยากทำงานเกี่ยวกับเรื่องเกม คือเรามีจุดมุ่งหมายตั้งแต่ตอนนั้นแหละว่าเราอยากทำงานเกี่ยวกับเรื่องเกม ก็เลยเก็บประสบการณ์มาเรื่อยๆครับ เป็นทัวร์นาเมนต์หนึ่งที่ยากลำบากมากๆละกัน แต่ว่าลำบากที่สุดในชีวิตไหมไม่ถือว่าลำบากที่สุด แต่เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ยากลำบากพอสมควรถามว่าเราหนีตกชั้นไหมเราเคยตกชั้นไหมเราเคยตกชั้นมาก่อนนะครับต้องบอก MiTH เนี่ยเคยเล่นในดิวิชั่น1มาก่อน แล้วก็ขึ้นมาโปรลีกครั้งนี้เราหนีตกชั้นไหมเนี่ยผมว่าด้วยกฎกติกานะมันเลยทำให้เราเนี่ยเหมือนเป็นทีมที่ตกชั้นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วตั้งแต่ตอนแข่งแล้วผมก็คิดไปแล้วว่าถ้าเราอ่ะไม่ได้เป็นตัวแทนเรามีโอกาสตกชั้นด้วยกฎกติกานี้ ใช่ อันนั้นคือเป้าหมายเลย แต่ว่าผมมีคิดเผื่อใจไว้แล้วว่าถ้าไม่ได้ตามเป้าหมายเนี่ย มีการสุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้น เนื่องจากตัวกฎนะมันค่อนข้างโหดร้ายพอสมควรด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่เกี่ยวกับตำแหน่งของเราที่เราอยู่ ผมใช้คำว่าน้องๆกดดันดีกว่าผมใช้ว่าปรับตัวกันได้แล้วนะแต่ว่ายังมีความกดดันเกี่ยวกับอย่างที่บอกครับน้องทุกคนเป็นสตรีมเมอร์ ยกเว้น JaCob นะพอเป็นสตรีมเมอร์แล้วเนี่ยผมว่าเขามีการที่ต้องรับ input จากปัจจัยภายนอกค่อนข้างเยอะอันนี้ผมว่าเป็นข้อเสียของสตรีมเมอร์เป็นเบื้องต้นนะครับพอเขามาอยู่ในฐานะของการเป็นนักกีฬาแล้วก็พอ MiTH เนี่ยจัดรูปแบบการเล่นที่มีระเบียบวินัยมากขึ้นพอผลงานมันออกไม่ดีปุ๊บเนี่ยมันได้รับการ input ค่อนข้างเยอะจากปัจจัยภายนอกก็เลยทำให้เขากดดันว่าความกดดันเนี่ยมันทำให้เขาผมถึงได้บอกว่าจริงๆไอ้เรื่องนี้ผมเจอมาตั้งแต่ตอนผมแข่งแล้วนะคือผมเจอตั้งแต่ตอนแข่งเกมผมแข่งเกมผมก็โดนแบบนี้แหละเป็นตัวแทนประเทศไปแข่งเมืองนอกก็แพ้อายเขาเล่นไปทำไมวะตอนผมเลิกเล่นผมมาเป็นโค้ช ก็โดนด่าตั้งแต่โค้ช Point Blank ว่าคุณคือใครวะแล้วคุณเข้ามาทำได้ยังไงวะ Point Blank คุณก็เล่นไม่เก่งนู่นนี่นั่นตอนเป็นโค้ชทีมชาติ PUBG ก็บอกว่าผมไม่เคยเล่น PUBG คุณมาเป็นได้ไงวะให้คนนู้นคนนี้เป็นดีกว่าอะไรเงี้ยผมเจอมาตลอดทางเส้นทางในการทำงานอยู่แล้วล่ะเพราะฉะนั้นผมมองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกตินะแต่คนเรามันไม่เหมือนกันนะดิอย่างผมเนี่ยผมใช้หลักการทำงานเป็นหลักผมมีการแก้ปัญหาของผมคือถ้าผมทำงานได้อย่างเต็มที่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมทำงาน Point Blank ทีมงานการีน่าติดต่อผมมาว่าอยากให้ผมเป็นโค้ชทีมนั้นทีมนี้ทีมนี้ผมจะมีการต่อรองกลับไปว่าผมเป็นคนมีระเบียบวินัยสูงมากนะผมเป็นคนที่ซีเรียสกับการซ้อมซีเรียสกับการแข่งมากเพราะฉะนั้นผมขอเป็นคน control ทั้งหมดทีมงานการีน่าบอกยินดียินดีไม่พอผ่าน step แรกไปแล้วผมต้องคุยกับน้องก่อนทีมที่เป็นตัวแทนว่าผมเป็นสไตล์นี้คุณรับได้ไหมถ้าน้องรับได้ทีมงานการีน่ารับได้ผมเลือกรับงานแล้วถ้าผมทำงานได้อย่างเต็มที่ Point Blank ไปแข่งแล้วแพ้ผมยอมรับคำคอมเมนต์ได้เพราะผมทำอย่างเต็มที่แล้วเหมือนกันผมมาทำ MiTH ผมบอกว่าผมอยากทำให้ MiTH เนี่ยเติบโตไปในทางที่ถูกต้องแต่ตอนนี้ผมยังทำในสิ่งที่ผมอยากทำได้ไม่ครบผมแค่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าแบบการทำงานมันมีสัดมีส่วนมันไม่ใช่แบบถ้าอย่างนั้นถ้าเอาง่ายๆอ่ะไปซื้อทีมทีมหนึ่งเลยดีกว่าไหมผมก็บอกนายทุนว่าผมไปซื้อทีมที่เก่งเลยตอนนี้4คนใช้เงินทุ่มไปเลยแต่สุดท้ายอ่ะความยั่งยืนของ MiTH มันอยู่ตรงไหนอ่ะองค์กรความมั่นคงในอนาคตอ้าวแล้วเราจะสร้างเป็นไหมอ่ะเราซื้อเป็นอย่างเดียวเราสร้างเป็นไหมอ่ะถ้าเราซื้อได้ด้วยเราสร้างเป็นด้วยมันก็มั่นคงกว่าในอนาคตนะแต่สิ่งที่ผมยังอยากทำอยู่อ่ะ ผมแค่รู้สึกว่ามันแค่สั้นๆนะเนาะผมทำแล้วมีความสุขผมก็อยากทำต่อ ผมไม่รู้ว่าคำว่าแฟนคลับนั้นเนี่ยทุกคนมองมันยังไงคือเล่นไม่ดีต้องด่าเล่นไม่ดีต้อง inbox หาโค้ชเล่นไม่ดีต้อง inbox หาประธานสโมสรเล่นไม่ดีต้องด่าคนนี้ด่าคนนั้นด่าทุกคนแล้วมันมีอะไรที่ดีขึ้นในฐานะที่เราเป็นแฟนคลับแล้วตอนที่เราด่าไปแล้วเนี่ยปัญหาภายในเกิดอะไรบ้างคุณช่วยแก้ไขอะไรบ้างเช่นแบบ เอ้ยขอโทษนะ Duckman โคตรกระจอกเลย Duckman ร้องไห้ใครแก้ปัญหา คนที่ด่าที่บอกว่าเป็นแฟนคลับหรือทีมงานข้างในเป็นคนแก้ปัญหา ก็ต้องทีมงานข้างในปะวิจารณ์เนี่ยผมว่าวิจารณ์คำติเนี่ยผมว่ามันปกตินะแยกก่อนเนาะยกตัวอย่างเช่นนะ พี่วันนี้ MiTH ไม่ละเอียดเลย ยอมรับได้นะยอมรับได้พี่วันนี้ผมว่า IGL MiTH หรือ Duckman สั่งไม่เฉียบเลยยอมรับได้นะผมว่ายอมรับได้แต่ถ้าแบบ IGL กากว่ะเปลี่ยนคนดีกว่าเนี่ยผมว่ามันจะเกิดปัญหามากกว่าผลดีในฐานะที่คุณเป็นแฟนคลับนะหลายคนเดี๋ยวก็มีคำถามอีกเอาพี่ฟุตบอลยังเป็นเลยพี่นู้นเนี่ยเอ้าเราจะไปเป็นอะไรที่มันไม่ดีอ่ะเราก็ไม่ต้องไปทำตามอะไรที่มันรณรงค์ผมใช้ว่ารณรงค์ได้ไหม อะไรที่มันรณรงค์แล้วมันทำแล้วให้สังคมมันน่าอยู่มากขึ้น ทำเถอะ พูดในฐานะโค้ชก่อนแล้วกันนะครับคือตัวผมเองเนี่ยก็ทำงานเต็มที่ที่สุดทุกคนไว้ใจผมได้เลยว่าผมทำงานเต็มที่แล้วก็ทุ่มเทกับมันมากๆนะครับแต่ถามว่าบางทีผลงานมันออกมาแล้วไม่ได้ถูกใจใครหลายๆคนผมก็ต้องขอโทษด้วยผมก็มีส่วนที่ต้องรับผิดชอบด้วยแต่ผมบอกเลยว่ามันมีหลายปัจจัยมากๆและตอนนี้ผมกำลังจะเปลี่ยนแปลงมันเพื่อสร้างรากฐานในอนาคตของ MiTH นะครับคือผมเนี่ยอนาคตผมไม่ได้อยากมานั่งโค้ชตรงนี้แน่ๆผมมองไปถึงโค้ชต่างประเทศด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าผมต้องมาสร้างรากฐานให้เข้าใจกันก่อนว่าการอยู่ MiTH ต้องเป็นแบบนี้ ถ้าเราไม่ได้สร้างรากฐานเลยเอาโค้ชคนไหนเข้ามาทำไม่มีประโยชน์ครับยังไงก็พังพังพังนั่นคือสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ ควบคู่ไปกับผลงานด้วยก็พยายามจะทำให้มันดีมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆครับส่วนใครที่ไม่ชอบในตัวผมก็ให้โอกาสผมหน่อยละกันผมเชื่อว่า อนาคตผมว่าน่าจะได้คำตอบส่วนในฐานะที่ผมเป็นนัก community ด้วยเป็นนักพากย์ด้วยก็อยากจะพูดถึงกองเชียร์หรือว่าอะไรก็ตามที่อยู่ในแวดวง e-sport นะครับที่เป็นน้องๆเยาวชนหรือเพิ่งเข้ามาดู ก็อยากจะฝากครับเวลาเราทำอะไรก็ตามเนี่ยผมอยากให้ทำกันแบบมันแบบเข้าใจด้วยบางทีสมมุติเราจะพูดอะไรออกไปเนี่ยอยากให้คิด ถ้าไม่เข้าใจให้ถามหรือถ้าไม่ชัวร์เลยเลือกที่จะไม่พูดก่อนดีกว่าเพราะว่ามันจะมีผลกระทบหลายชิ่งมากๆนะครับและอีกหนึ่งเรื่องที่ผมจะพูดเสมอเลยว่า เราอย่าไปเทียบว่าเฮ้ยวงการนั้นก็ทำวงการนี้ก็ทำวงการนั้นก็ทำเหมือนกันทำไมเราทำไม่ได้แต่ให้เราคิดดีกว่าว่าสิ่งนั้นน่ะทำแล้วดีหรือเปล่าถ้าทำแล้วไม่ดีไม่จำเป็นต้องทำตามผมฝากแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ให้โอกาสนะครับ
ผมก็